เคยเจอโอนี้ยัง
เคยเคย
โอ้ยไม่ช็อตอีกแล้วอะขยับไม่นี่
เออ
ครับเดี๋ยวปิดกัน อ่า
ไม่ต้องปิดไมค์ก็ได้ ไอพัดไอพัด
ไป
ไม่กูจะลุกกูจะลุกให้กล้วยปั่น
อ๋อ โอเคไปเราย้ายที่กันเถอะ
เฮ้ยมันมีโทเทมไฟอ่ะ
มันมีเอ่อพัมพิน่า
อัดมันเรียกผีหาเพื่อนอีกแล้ว
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูดูให้ตัวอะไร
โอนี้โอนี้ เดินมาแล้วอ่ะ อยู่กลางแมป
ใช่ใช่อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
กูอยู่เครื่องสองอัน
ขวาบ้านใหญ่ไอ้ซ้ายบ้านใหญ่ ไอ้เห็นกู กูเล่นกูเล่น แต่ด่านนี้กูไม่รู้ว่าจะเล่นได้เปล่าวะ
วงกดมันอันนี้อยู่อ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยวิ่งโคตรเร็วเลย
มันเดินเร็วโอนี้
เฮ้ยกูลากกูลากใส่ใครเนี่ย
เร็วพอๆกับแทปเปอร์
ถ้าใส่กูนี่ไง
ขอโทษ
ทีนึงแจกเลือดให้ทีนึงไป
โอเคเต็มแล้วนะเลือดมันเต็มแล้ว
เอ้าอย่างนี้เลือดมันก็ไอ้นี่
เออมันตีสองคนเลือดเต็มแล้ว
นี่
เออ
ไม่หรอกด่านนี้สิ่งกีดขวางมันเยอะ เฮ้ยเจอโดนด้วยไฟแล้ว
เอาเลยได้เครื่องหนึ่งตอนนี้
โอ้โหเดินอย่างเร็วเว้ย
ซึ่งมันเดินไปไวไงก็ไม่รู้หรือว่ากูเดินติดนี่แหละ
มันเดินเร็วพอๆกับแทปเปอร์อะ
เครื่องนึง
ไม่น่าทันเลยเชียว
มันจะแปลงร่างนะมันจะแปลงร่าง
ไม่แปลงหรอกด่านเนี้ย
เป็นไปได้
โอ้แต่พวกมึงอยู่ไกลกูมากเลยว่ะ
ไกลดิกาใกล้สุดอะ กาก็ไม่ใกล้ กาอยู่ตรงนี้
กูเจ็บอ่ะดิ
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งอ้อมนะเดี๋ยววิ่งอ้อมก่อน
กูเจ็บอ่ะ
มันอยู่ไหนเฮ้ยมันอยู่นี่มันเห็นแล้วด้วย
เออกูไปดึงเองกูไปดึง
เอ้ย ทีเดียวล้มนะ
บอกแล้วว่ามันแปลงร่าง
ชิวๆบอกเลย โอ๊ย
มาปะเนี่ยหวังว่าจะไม่ไล่ต่อ
ไล่ต่อยอ๋ออุ้มว่ะ
อมอมอม
วี ไอ พี ป่ะ
ไม่ไม่
ไม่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  แล้วมันเดินเข้าบ้านไปอ่ะ
น่าจะมานะ อ๋อมันไปบ้าน
มีธานาว่ะแปลก
มาใช้ชีวิต
มีบอลโล่ปะน่ะ
ไม่มีไม่มีมันไม่ได้อยู่ตรงเนี้ย
กล้ากล้ากล้าตัวนี้กล้า
โอเค
มันไม่กลับมาด้วยไปไหนไม่รู้
เลือดเต็มละ
มันกลับมาแล้ว
คุณไม่ได้ใช้ไม้สักแผ่นเลยนะ
เจอนะน่ะ
แต่อย่างน้อยด่านนี้มันก็ไหลไม่ได้อะ
อุ้ยโทษโทษโทษมือมือมือ
กำลังวิ่งฉีกอยู่
กูมือ มันมันมันแขวนแล้วน่าจะแปลงร่าง อุ้ย
ยังไม่แขวน
เฮ้ยโทษว่ะ
แต่งแล้วเอาอะไรมาไม่แต่ง
ทำไมมึงเมื่อหลายรอบจังวันนี้ <laughs>
โทษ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 
ไม่เป็นไรไปช่วยกล้วยไป
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยทุบอะไรน้องทุบอะไร
ดึงได้ดึงได้กล้วยโคไป
ทำงาน มันอยู่ศาลา
อะไรล่ะครับ เฮ้ยเฮ้ยมันทะลุตรงนี้ได้ด้วยเหรอ
มีเรื่องหมดแล้ว
จะรู้ตรงไหน
ผมมา
โอ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
มาครับ
อย่าระวังอย่าไปวิ่งชิดกำแพงล่ะ
บอกเลยว่าไม่เท่าไหร่ตัวเนี้ยตัวนี้ไม่เท่าไหร่
เอ อด่านนี้มันเล่นยากเฉยๆแหละ
กล้วยปั่นตรงไหนทิ้งไว้ไหมอ๋อตรงนู้นโอเคไป
พลังมันหมดแล้วพลังมันหมดแล้ว
เออ
แล้วมันยังไล่อยู่อ่ะ
ไล่ก็ดีแล้วไง เอาตึกตึก
อุ้ยหลอกไฟมันหลอกไฟ
มันดูดเลือดมันดูดเลือดมันเข้าไปแล้ว
งงดิงงดิเจอเดดฮาร์ด
เดี๋ยวก็ตายแล้วไอ้หมด
อะไรอะไรของคุณนะครับ
เออเออ ตามนะตามนะ
เฮ้ยมันมีเทวทันนี่มึงสตันไม้ใส่มันอ่ะ
อืม
แป๊บ
ปั่นไปปั่นไปมีหลุดฮุกมีหลุดฮุก
น่าจะเทวทันนะ
กระทืบไม้ปุ๊บ ผมเลยอยากมีไฟฉายจริงๆ
ถ้ามีเทวทันมันจะมี
หน้าด้านไปไหมปั่นตรงเนี้ย
เทปเดอะเบสป่ะ
มันไปตรงเครื่องสองคนอ่ะ
<laughs> จริงดิ
เสร็จแล้ว
ใช่ไปเครื่องสองคน
ขอปั่นก่อนนะขอปั่นก่อนนะสักห้าสิบก่อนเดี๋ยวไป
เสร็จแล้วโอ้โหไม่เสร็จแล้วไอ้กล้วยไม่เสร็จแล้ว
มีหลุดฮุกมีหลุดฮุก
งั้นก็หลุดไปเลย
กล้วย
นั่น
อืมมา
มาหลุดมาช่วยปั่นด้วยวะ
อุ้ย กูโดนดึงขาเมื่อกี้
ถ้าอาร์ตจุกได้นานขนาดนี้ก็คงจะไม่เท่าไหร่หรอก
กูโดนดึงขากูงงอ่ะ
อืม
พวกมึงอยู่ไหนกันวะ
อยู่ศาลาสักที่นึง
เฮ้ยแต่ตอนมันแปลงร่างก็จุกยากอยู่นะ
เฮ้ยฮิวหน่อยดิ
แต่ตัวนี้มันมันรีบตีอ่ะมันเลี้ยวไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
อ้าวอย่างงี้ก็ไล่กล้วยดิ
ไม่รู้อ่ะมันหลุดกูอ่ะเหมือนฆาตกรฆาตกรมันหลุดป่ะ มันใช่ เพราะว่ากูข้ามหน้าต่างไปแล้วมัน แล้วตัวกูกลับกลับไปที่หน้าต่าง
เออนี่ไงมันมาแล้วมันหยุดศาลามันอยู่ศาลา ศาลามันอยู่ศาลาแล้วเหลือแต่เครื่องโซนนู้นแล้วเว้ยโซนแรกที่เราเกิดอ่ะ
นี่ไงเครื่องตรงบ้านเหลี่ยม
อาร์ตอาร์ตมันอยู่แถวบ้านเหลี่ยมเพื่อน
อืม
ได้อยู่ได้อยู่มีไม้อยู่สองไม้
เดี๋ยวกูปั่นตรงนี้
มันไปหามึงอาร์ต
เฮ้ยสวยสวยสวย กล้วยวิ่งมาหน้าบ้าน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่บ้านเหลี่ยม
หน้าบ้านจะมีเครื่องอยู่กูปั่นอยู่เครื่อง
เฮ้ยมันวิ่งไปไหนไม่รู้อะ อยู่บ้านเหลี่ยม เอาแล้ว
ไม่ต้องย่อกันอ๋อย่อเร็ว
ในบ้านมีเครื่องหนึ่งนะ
เนี่ยเนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว บอกเสร็จแล้วนี่คือห้าสิบเปอร์เซ็นต์
กูแค่ไปสองโทเทม
เออเออไม่น่ามีหรอกโนวัน
โอ้ย มัวแต่มองหลัง
แปดสิบแปดสิบ
ได้อยู่
แปดสิบ
ปั่นให้เสร็จเลยเฟสสองตรงนี้ไม่มีใต้ดิน
อืม
เสร็จพอดีแหละอืม ระวังโนวันนะ
วิ่งดูโทเทมดิ
โอนี้น่าจะมีอ่ะ
กูเปิดประตูตรงบ้านใหญ่นะ
ไปเปิดประตูกันก่อน
เปิดเปิดเลยเปิดเลย
มันมันวนอยู่รอบๆเสาอยู่
เออเออ
เข้าบ้านเล็กไป
ประตูบ้านใหญ่
บ้านเล็กยังมีไม้บ้านเล็กยังมีไม้
มีประตูตรงบ้านเล็กอีกอันหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไปตรงประตูใกล้ ประตูใกล้ฮุก
อืม
เฝ้าเฝ้าเฝ้าหรือว่าไม่มีโนวันหรือเปล่าเพราะว่ามันเดินเฝ้า
กูมีบอลโล่นะ
ถ้าเฝ้าอ่ะอาจจะมีโนวัน
อาจจะ
อุ้ยโทษโทษโทษลืม
ไม่เป็นไรเปิดไปเลย
กล้ามากล้ามา
แต่ต้องไปเปิดอีกประตูหนึ่งด้วยเพราะว่ามันใกล้กว่า
เปิดอยู่เปิดกล้วยเปิดอยู่
มันอยู่ไหนละ หลังหรือหน้า
อยู่อยู่แถวๆฮุกนี่แหละอยู่บ้านเล็กดึงเลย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 
โอเคเห็นแล้ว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 
ไม่มีโนวันดึงเลย
มีบอลโล่นะ
อืม
อุ้ยไม่ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวไปออกอีกประตูเลยนะ
กล้วยรีโคไว้กล้วย
อาร์ตมันตามมึงอาร์ต
อืมอืมมีบอลโล่อยู่
ไอ้กล้วยกล้วยมาแล้วกล้วย
กล้วยโคไว้ได้ปะโคไว้ก่อนโคไว้ก่อน
กูมาแล้ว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 
ไปละ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกู
ออกได้แล้วนะ
เออเออออกเลยออกเลย
เดี๋ยวกูดึงให้
มันกลับไปนะ
มาแล้วมาแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว เหี้ย
โอ้เมื่อกี้บอลโล่เกือบหมดอะแบบให้มันตีก๊อกสุดท้ายของบอลโล่อะ
ครบไว้ครบครบกันไว้ครบกันไว้
ลูกเองกูมีลูกเองกูมีลูกเอง
โอ้ยเหี้ยเกือบโดน
ถ้าเอาบนบนให้อีกรอบได้ปะ
ไม่วนไม่วนไม่วน กล้วยกล้วยคานออกกล้วย
ได้อยู่ได้อยู่ ดึง
ปล่อยกูปล่อยกู
สวย เดดฮาร์ด
สวย คานออกเลย สวย
สวย
เดทาทันพอดี
เดทาทั้งสองคนอะ
เนี่ยพูดได้แล้ว
อืม
อะไรนะเออพูดได้แล้ว
โอ้ย
กลับมาแรงหนึ่งอีกแล้ว
อยู่เรื่องเงียบเลยครับ
เรายังไม่ออกเลยมั้ง
มันมีกั้นหน้าต่างด้วยเหรอเพิ่งรู้
ว่ามีเทวทัน
จูตั้งนาน